สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแถมสิ่งปลูกสร้างนะครับของเราแถมบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีโรงเลี้ยงหมูอีกหนึ่งหลังนะครับเจ้าของแถมเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่7ไร่3งานกับอีก52ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเขตอำเภอเมืองนะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวนครปฐมนะครับเหมาะเลยนะครับจะปลูกบ้านจัดสรรหรือว่าจะจัดสรรที่ดินขายนะครับของเราได้บรรยากาศเลยนะครับการเดินทางนะครับสะดวกสบายนะครับ นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับเดิมทีนะครับต้นไม้ล้อมรอบเลยนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับน่าอยู่นะครับชายขอบนะครับเจ้าของเขาปลูก ต้นสักเอาไว้นะครับตามแนวขอบที่ดินของเรานะครับ เพิ่มความเขียวเพิ่มบรรยากาศให้น่าอยู่นะครับแต่ช่วงนี้นะครับเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งนะครับต้นไม้ก็อาจจะผลัดใบนะครับเนี่ยดูร่วงไปหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีต้นไม้นั้นร่มรื่นเลยนะครับของเรายังมี บ่อน้ำอยู่ ลูกหนึ่งนะครับเนื้อที่บ่อก็อยู่ราวประมาณไร่หนึ่งนะครับเนี่ยครับแต่ไม่ลึกนะครับเพราะว่า ขุดไปทำชายขอบ ที่ดินนะครับ ที่ดินไม่ต้องถมด้วยนะครับแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับนี่คือถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับอันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปถึงถนนเพชรเกษมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงโลตัสนะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆไปซื้อของนะครับที่โลตัสนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก600เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงองค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ8กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่59กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับผมจับพิกัดตรงช่วงประมาณปทุมวิไลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ84กิโลนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ประมาณ41กิโลนะครับของเรานะครับจากเส้นหลักเข้ามานะครับนิดเดียวนะครับถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ จะออกไปซื้อของที่โลตัสนะครับหรือว่าจะไปที่ตัวนครปฐมเลยนะครับเนี่ยได้หมดเลยนะครับเข้าออกง่ายนะครับ ด้านนี้นะครับก็สามารถไปถนนเพชรเกษมได้นะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่ครับแนวเขตเรานะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเราตรงไปจนถึงอีกด้านนึงนะครับของแนวเขตของเรานะครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ82เมตรนะครับนี่ครับไปนี่นะครับ82ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับด้านนี้จะเป็นทาง ทิศเหนือนะครับ นี่ครับมีเพื่อนบ้านเยอะนะครับไม่เปลี่ยวนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือว่าจะทำเป็นที่ดินจัดสรรนะครับ จัดสรรที่ดินขายนะครับได้หมดเลยนะครับเพราะแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมอยู่แล้วนะครับ ครับของเรายังมีคลองส่งอยู่ด้านหน้านะครับคลองส่งนี่ครับจะมีน้ำนะครับจากอบตนะครับก็ส่งมากับคลองส่งเนี่ยนะครับให้เราได้สามารถที่จะนำน้ำนะครับ ไปใช้รดต้นไม้นะครับไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้เลยนะครับเนี่ยจะเป็นคลองส่งเล็กๆนะครับที่เขาส่งน้ำมานะครับนะครับของเราก็มานี่เลยนะครับ จนไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินนะครับครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับที่เข้ามาซื้อไว้นะครับ ทำเป็นบ้านพักนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับร่มรื่นนะครับขับเสาร์อาทิตย์นะครับเจ้าของเขาก็จะมาอยู่นะครับมารดต้นไม้มาดูแลต้นไม้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่ออกไปทางถนนเพชรเกษมนะครับเป็นทางลัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ครับพอเราเข้ามาด้านในตัวบ้านนะครับนะครับของเราจะมีโคกปลูกบ้านนะครับที่เจ้าของเขาถมไว้นะครับปลูกบ้านได้อีกหลายหลังเลยนะครับนี่นะครับ ครับตัวบ้านนี่นะครับเจ้าของแถมนะครับด้านในนะครับผมอาจจะไม่ได้พา FC เข้าไปดูนะครับพอดีเจ้าของ อยู่นะครับก็อาจจะรกหน่อยนะครับก็เรียกว่า ธรรมดานะครับบ้านที่มีคนอยู่นะครับ พวกไม้พวกอะไรนะครับก็อยู่ในสภาพที่ว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ เราอาจจะมาตกแต่งหน่อยหรือว่ารีโนเวทหน่อยครับตัวบ้านก็อยู่ได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ของเรามี บ่อ อยู่ลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับบ่อน้ำใสๆนะครับเลี้ยงปลาปลูกบัวนะครับเพิ่มบรรยากาศนะครับให้บ้านของเราน่าอยู่นะครับเหมาะเลยนะครับ ครับบ่อนะครับเจ้าของบอกลึกราวๆประมาณ1.20 เมตรนะครับเพราะเจ้าของลองวัดดูแล้วนะครับนี่ครับความลึกบ่อก็อยู่ประมาณ1.20 เมตร ครับตัวนี้เป็นพื้นที่ ถมไว้แล้วนะครับแล้วแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับนี่คือตัวบ้านนะครับนะครับ เดี๋ยวพาเดินมาดูหน่อยนะครับอันนี้คือเจ้าของเขา ก็อยู่นี่นะครับ ด้านในอาจจะรกหน่อยนะครับ เนี่ยเจ้าของแถมเลยนะครับพวกไม้พวกอะไรครับก็อยู่ในสภาพโอเคอยู่นะเนี่ยครับนี่นะ สภาพดีนะครับ เนี่ยอาจจะต้องมารีโนเวทหน่อยอะไรหน่อยปรับปรุงหน่อยนะครับ ส่วนด้านนี้คือด้าน ข้างตัวบ้านนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ3 ล้านนะครับราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับ ครับอันนี้ก็คือโรงเลี้ยงหมูนะครับเมื่อก่อนเขาเลี้ยงหมูนะครับ ตัวนี้เจ้าของก็แถมเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ถมเพิ่มอีกหน่อยนะครับเผื่อท่านใดจะทำจัดสรรนะครับ ถมอีกสัก50เซนนะครับ ปลูกบ้านได้เลยนะครับเพราะแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วดินนะครับดินดำดีมากนะครับแถวนี้นะครับดินค่อนข้างดำดีนะครับ ครับผมย้อนขึ้นไปด้านหน้านะครับอันนี้คือแนวรั้วด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับเราก็ไล่ย้อนกลับมานี่นะครับฟืบมานี่นะครับไล่มาตามแนวชายขอบรั้วสังกะสีนะครับ มาจนถึง มุมนี้เลยนะครับ120เมตรนะครับพอ120นะครับของเราก็จะขยักนะครับช่วงด้านท้ายนะครับ นะครับที่ถือว่า ดูง่ายนะครับที่ไม่รกนะครับครับก็ขอฝากด้วยครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่7ไร่3งาน52ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูช่วง มุมด้านท้ายหน่อยนะครับ ครับนี่นะครับช่วงด้านท้ายนะครับของเราก็จะมีเขาเรียกว่าคันดินนะครับที่เจ้าของเขาทำล้อมเอาไว้หมดเลยนะครับนี่นะครับ ครับด้านท้ายก็จะมีคลองส่งน้ำนะครับ อยู่ด้านหลังอีกนะครับเนี่ยสามารถที่จะดึงน้ำจากด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลยนะครับ นะครับบรรยากาศดีนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดิน7ไร่3งาน52ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลหนองดินแดงอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ3ล้านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ